สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้ก็กลับมาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 กันนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็กาวคริปโต /join นะครับผมก็มาเป็นชาวกาวของเรากันได้เลยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมนะ 60,000 แล้วคือแบบอู้มาตามนัดกันจริงๆนะฮะก็คือโอ้ สุดยอดไปเลยนะฮะ มันกลับมาแล้วแต่ว่าเอาคอยหลายๆตัวเนี่ยยังไม่กลับมาเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในขณะนี้นะครับผมกราฟเนี่ยได้เฉลยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่ามันมีกราฟแบบใดนั่นเองก็คือเอาเป็นว่าชุดนี้นะครับผมก็คือชุด1ใช่ป่ะลง2ขึ้น3สรุปก็คือชุดนี้ไม่ใช่ลง4ขึ้น5แต่อย่างใดนะผมมันเป็น A B และ C ลงมาตรงนี้นะครับผมก็กลายเป็น wave ที่ 4 จบ wave ที่ 4 ไปขึ้น wave ที่ 5 นั่นเองนะผมซึ่งมันก็เฉลยมาแบบเต็มที่แล้ว ซึ่งตรงนี้นะครับผม 5 เนี่ยมันจะมี 5 ธรรมดา 5 extend นะครับผมและ 5 boost ขึ้นไปเลยนะก็มีนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวของ Elliott Wave นั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้มันสูงขึ้นมากเลยแต่ว่าคราวนี้ RSI เนี่ยมันยังไม่สุดนะยังไม่สุดนะจ๊ะยังขึ้นได้อีกนะจ๊ะ <laughs> ดู time frame 1 วันนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าจะมีเส้นแดงอะไรนะครับผมแล้วไม่เกินสักประมาณ 58 เนี่ยก็ น่าจะไปต่ออีกนะครับผมอ่ะโอเคแล้วถ้าดูกันตรงๆเลยเนี่ยจาก 58 แล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปตรงไหนนั่นเองนะผมเดี๋ยวผมวัด Fibo แบบปกติปกติเลยนะผมแบบ 10 base นะครับผมอันนี้เริ่มมาจากตรงนี้ ขึ้นมาสูงสุดตรงนี้แล้วก็จุดต่ำสุดคือตรงนี้ผมให้ตรงนี้แล้วกันนะจะได้ดูง่ายๆก็เอาเป็นว่าตอนนี้สุดที่ 100% ของเราตอนนี้นะครับผมก็คือจบเวฟ5นะครับผมเอาเป็นว่าแค่จบเวฟ5ก็พอนะครับผมยังไม่ใช่5 extend หรือแต่อย่างใดนะครับผมก็จะประมาณ100หรือ 80,000 ดอลเนี่ยแหละ 81,000 เนี่ยประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวผมขอตีกรอบไว้นะผมว่าเป็นตัวใหญ่เลยนะผมก็คือเป็นแนวต้านอันสุดท้ายอันต่อมาที่จะเรียกได้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ประมาณนั้นนะครับผมโอเคแปะไป 80,000 นะตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันหลุดหัวตรงนี้เมื่อไหร่นะครับผมหลุดหัวตรงนี้ก็คือเป็นดอยเดิมนะก็จะเรียกว่า all time high อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผมแล้วมันจะแรลลี่ขึ้นก็เหมือนกับช่วงนี้นะช่วงนี้สังเกตอะไรไหมคือช่วงเนี้ยมัน all time high แล้วใช่ป่ะแล้วมีการย่อลงถูกไหมแล้วมีการขึ้นไปแล้วก็ทำ diagonal แต่ตอนนี้คือหน้าตาของ diagonal เนี่ยยังไม่โผล่มานะผมก็ยังเป็น wave ที่แบบขึ้นสู งที่สุดเลยนะ ยังไม่ได้มีอะไรแต่อย่างใดเลยนะผมสามารถตามต่อได้หรือเปล่าก็สุดแล้วแต่เลยนะผมรอบๆข้างเนี่ยเริ่มโชว์กำไรกันบ้างแล้ว ถ้าโชว์กำไรกันบ้างแล้วเนี่ยก็ ลอง take profit มาบ้างเล็กน้อยนะครับผมเอาล่ะมาต่อมาเรามาดูทางฝั่งของUSDT นะครับผม USDT เนี่ยก็ได้บอกเลยว่าร่วงอย่างหนักนะครับผมแปลว่าอะไรแปลว่าเงินเนี่ยเข้าตลาดคริปโตแน่นอนนะครับผมและดู dominant นะครับผม dominant เนี่ยขึ้นมาแบบ sideway นะ กลุ่มตรงนี้คือการ sideway นั่นหมายความว่ามันยังขึ้นได้อีกนะฮะ แต่ว่าพอมันขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย คนก็จะเริ่มถามหาเฮ้ย BTC หยุดยังถ้า BTC หยุดแล้วนะผมก็ต่อเลยเอาคอยขึ้นอย่างเช่นวันนี้เดี๋ยวผมคิดว่าเอาคอยน่าจะพุ่งแบบยับยับเลยนะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin อ่ะมันพักตัวในวันนี้นะครับผมเรามาดูอย่างกาล่ากันบ้างนะผมกาล่าเนี่ยวันก่อนเนี่ยมันก็มีการพุ่งขึ้นมาแบบอุ้ยลูกหวีลูกคนเลยอู้ปี๊ดเลยนะครับผมจนกระทั่งถึงประมาณสัก 0.04 เนี่ยขึ้นมา 0.4 043 เนี่ยประมาณนี้นะครับผมซึ่งยังไม่ได้ถึง 100% ของ Fibo ที่ผมวัดไว้เนาะ ก็ยังสามารถขึ้นได้อีกนะครับผมมันอาจจะเป็นเพียงแค่แบบ พักลงนะครับผมเพราะว่าจากขึ้นมาจากตรงเนี้ยขึ้นมาจากตรงเนี้ยมัน2เท่ากว่าแล้วอะคนที่มันได้มา2เท่านิดๆนะครับผมมันก็จะเอากำไรเนี่ย เอาทุนออกก่อนนะครับผมก็คือเอามาเก็บติดตัวไว้แล้วก็ปล่อยกำไรวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ปกติของ ยอดตรงนี้นะครับผมแล้วมีการเทสเส้นลงมาแล้วก็เนี่ย เห็นป่ะคือมันเป็นทางเทคนิคแบบปกติปกติเลยนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะผมก็ยังสามารถขึ้นได้อยู่เนาะแต่เนี่ยอันเนี้ยมันสูงขึ้นได้อีกถามว่ามันสูงขึ้นได้อีกแล้วมันจะไปต่อไหม อันนี้แล้วแต่ตลาดเลยนะผมว่าจะเอายังไงอ้าว ดูเทียแล้วกันนะผมเทียเนี่ยน้องใหม่เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับผม 6% นะผมในช่วงเช้า1ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะคือตอนเนี้ยผม อัดตอนช่วงประมาณ8โมงใช่ป่ะ7โมงเปิดตลาดอะไรอย่างเงี้ยเปิดเส้นเขาเรียกเปิดเส้นเนี่ยก็ขึ้นมา 7% แล้วนะผม 6-7% เนี่ยก็ถามได้ว่ามันก็ขึ้นได้อีกไหมมันก็วันนี้อย่างที่ผมบอกนะผมก็คือเป็นวันของ Altcoin นั่นเองนะโอเคเรามาย้อนกลับดูของ BTC ที่เป็น THB หรือไทยบาทนั่นเองนะครับผมนี่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมตอนนี้เขามาจิ้ม all time high แล้วเขามาจิ้ม all time high แล้วแต่ยังไม่ได้ all time high นะเส้นที่มัน all time high เนี่ยมัน อยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย อยู่ประมาณ 22855 นะครับผม2ล้าน2 2,285,500 บาทนั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นแนวต้านของเงินบาทนั่นเองนะผมคือเอาจริงเนี่ยณเวลานั้นนะครับผมมันยอดตรงนี้ก็จริงนะผมแต่ว่าเงินดอลลาร์ไม่เทียบเท่ากัน เพราะอะไรเพราะว่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนค่าลงนั่นเองนะผมมันก็เลยทำให้จุดตรงนี้มาถึง all time high ได้นั่นเอง แล้วกลับมาดูpattern กันนะครับผมเนี่ยพอเทียบกันแล้วเนี่ยมันห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เนาะพอสมควรนะครับผม แล้วถ้าเราพูดถึงตามเทคนิคของเราณเวลานี้นะผม เอาละมาขึ้นต่อได้ไหมอ้าวผมสรุปเลยขึ้นต่อได้นะผม อันนี้มันมี cup and handle แบบกลับหัวกลับด้านด้วยนะนี่ครับhandle อันนี้ครับโอเค อันเนี้ยจะเป็นการ test ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะครับผมว่าเฮ้ยมันจะขึ้นต่อเปล่า ถ้ามัน test ประมาณสักรอบ2รอบแล้วผ่านไปช่วง 70,000 ได้นะครับผมก็ เฮลั่นเลยนะครับผม all time high โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมในวันนี้ โอเค ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผม ใครอยากสนับสนุนนะผมกาวคริปโต slash join นะครับผมเดี๋ยวQR code ผมเสียนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเอาค่อยค่อยเอามาแปะนะครับผม เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ลูกที่ผมทำ layout เนี่ยมันพังนะ ก็เลยต้องให้เขากู้ <laughs> โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม